มันหันตำบ่ใส่ปลาแดกไง
ตำไทยบ่
วันนี้แหละมาละค่ะมาละบ่ไทยเพิ่นบ่กินปลาแดก ที่บ้านหมู่นึงบ่กินปลาแดกกับพี่ลำ
เอาแบบจวดจวดเผ็ดเผ็ดเอาบ่
ค่ะ
เอาไหมเอาเผ็ดเผ็ดไหม อันนี้เป็นโคกพิเศษพี่น้อง ส้มตำ ใส่ผงนัวเข้าไปใส่พริกเยอะๆเข้าไป แล้วก็ ตำ บางคนบอกจะว่าก็เห็นแต่ครกกับสากไปเบิ่งคนจังหน่อยเนาะนี่
โอ๊ยตกใจว่ามัน
อันนี้เป็นซอท่อ เขตหนึ่ง
แม่เถือถุงบ่
ตำบักพริก
เอาออกเลยนะ
เพิ่นจะได้ทักทายไปกินเฮียนตามเพศเพศเพิ่น
ทักทายยังบน
จ้า
การตำบักพริกนี่ถ้าเฮาบ่อยากให้มันเด่นเฮาก็ใส่ชูรสเข้าไป โอ้เห็นเสื้อแล้วสวยสวย สวยสวย จ้ะ อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อ แจก ให้ กู้ภัยเพิ่นพี่น้อง ที่เอาซื้อใส่พร้อมสวยๆจ้า
ยายเฮ็ด
โอ้
แล้วก็มะเขือเทศ
แผ่มาฮอดอัน
มะเขือเทศอันนี้แบบเผ็ดขนาดได้นี่
สอทอน้ำแน่นอเสีย
เผ็ดขนาดได้นี่ตา เผ็ดเปรี้ยวนัว
หัวหน้าเพิ่นนักนี่ใส่เสียนี่ ใส่เมื่อแต่ตัวพวกไอ้ต้อมไอ้โก้ไอ้ซ่าเพิ่นน่ะใส่นำกันเมื่อตัว
เหรอ สวยสวยสวย
แม่นหยังตัวนี่
แล้วก็ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาร้าต้มสุกอันน้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงบ่ ตาลนิดนึง
อันนี้จริงๆเราบ่ใส่เลย
นิดเดียวจ้ะ
แต่เป็นนัว
นิดพอแล้วจ้ะ ผัดใส่น้ำตาลไปในรสชาติมันจะดี ตอนนี้ก็เริ่ม บรรยากาศทาง นักเรียนกินข้าวกำลังสิอิ่มแล้วพี่น้องไปเปิดเพลงม่วนๆฟังแล้วตอนนี้ เฮาก็มาตำโคกพิเศษ อันนี้พิเศษจริงๆครกสุดท้ายเลยเบิดพอดี อันนี้สุดท้ายท้ายสุด
ทำเหมือนและบ่
ครกสุดท้ายแบ่งกันก็ได้จ้ะ
เออแบ่งกันเลยไปหาตาต้องตาต้องถ่ายอยู่
กินเผ็ดได้บ่
ได้ได้ ไอ้โก้ตาต้องถ่ายอยู่เอามากิน
เขาจะใส่หยังไปเจ้าเอาถ้วยมาขึ้นตัวไปนะ
เออเออเดี๋ยว
แสดงว่า
น้ำ ปลาร้าหน่อยบ่สิริพรบ่นัวบ่
แม่อิหยังก็อนง
อันน้องแซ่บกว่าดิ
แม่นค่ะ เขาหวานเขาแซ่เนาะมันโอเค
มันรสชาติบ่เข้มข้น
แม่นแม่นค่ะ มันสิออก
แม่อนงบ่
แม่อนงเข้มกว่าค่ะ
อันนี้น้ำปลาร้าของ
เราจะแบ่งกัน
ไหนกันน่ะชิมกันน่ะ
อันนี้มันเสียนะ เราแบ่งกันสามนะ
บ่หลายก็ได้ดอก
เพราะว่าไอ้คุยก็พอ
พอพอ
ไม่เยอะนะคะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณมาก